สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับอายในช่อง Nu Eye Channel นะคะ วันนี้อายจะพาทุกคนมาดูการแต่งหน้า everyday look ของอายกันนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปแรกของช่องของอายเองนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นหน้าสดของอายเลยนะทุกคน เราก็จะมาแต่งหน้ากันเลยนะคะ เราจะแต่งหน้ากันด้วยของที่หาซื้อง่ายในเซเว่นนะคะ ทุกคนวันนี้ จะเป็นของที่ทุกคนสามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปเลยนะคะ มีแน่นอน ตอนนี้ไอเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาลงบำรุงเซรั่มกันก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้หน้าเราแบบแห้งเกินไปนะคะ แล้วก็แต่งหน้าติดทนง่ายนะคะ เรามาลงเซรั่มบำรุงผิวกันก่อนเลย เดี๋ยวพอเราลงเซรั่มเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยกันแดดนะคะ
มาลงกันนะคะทุกคน ทาไปเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นคลิปแรกของอายเลยนะคะทุกคน แล้วก็เป็นการฝึกแต่งหน้าของอายด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วอายเป็นคนที่ไม่แต่งหน้าเลยในทุกๆวัน แทบจะแบบไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัว พอเราลงกันแดดเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วก็จะต่อด้วยรองพื้นนะคะ เราก็บีบรองพื้นใส่มือ ส่วนที่มันต้องไปด้วยกันนะคะ ทุกคนก็คือคอกับหน้านะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะ ทุกคน เราก็มาลงรองพื้นกันเลย
บางขั้นตอนไออาจจะแต่งผิดบ้างแต่งถูกบ้างก็เป็นครั้งแรกของไอนะคะทุกคน ทุกคนสามารถคอมเมนต์บอกหรือว่าสอนไอเพิ่มเติมได้นะคะ เพราะว่าไอก็จะได้ไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นมาบ้าง แล้วก็ทารองพื้นไปเลยค่ะ เราเน้นลุค everyday look นะคะ ลุคใสๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องลงหนักมาก ค่อยๆทา ค่อยๆ ปรับไปนะคะ
คือชอบแบบแต่งหน้าให้เหมือนไม่แต่งอะ แต่งยังไงให้มันเหมือนไม่แต่งอะ เข้าใจไหมคะทุกคน คือ everyday look จริงๆเลย คือที่สามารถไปได้แบบทุกที่ไม่เหมือนแบบแต่งออกงาน คือแต่งที่เราสามารถใช้ชีวิตในประจำวันได้ พอเราลงรองพื้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะตามด้วยแป้งนะคะทุกคน ตัวนี้ไปซื้อในเซเว่นมานะ เป็นของบาบาร่านะคะ โอเค พอเราลงแป้งเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ตามด้วยตา เราจะมาทาตาด้วย เดี๋ยวไอลองสีตัวนี้ก่อนนะ ว่าทาตาออกมาแล้วจะเป็นยังไง ว่ามันเป็นสีประมาณไหน ได้อยู่ปะทุกคน โอเค เดี๋ยวใช้สีนี้แล้วกัน แต้มเข้าไปเลยค่ะ พอเราแต้มไปแล้วเราก็เกลี่ย
เติมอีกหน่อยนึงนะคะ ก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้มันอยู่แบบ ตรงเปลือกตานะคะ พอมันมีสีแล้วใช่ไหม ต่อมาเราก็มาทาแก้มนะคะทุกคน
แก้มไอจะใช้เป็นลิปติ้นกันน้ำนะคะ สีสวยชัดติดทน นี่นะคะ ของตัวนี้นะ ไอจำไม่ได้แล้วว่าซื้อมาในราคาเท่าไหร่ แต่ไอว่าน่าจะไม่เกิน 69 บาทนะ สีมันสวยนะทุกคน แล้วก็คือมันไม่ลบอะทุกคน แต้มไปเลยค่ะ
แต่ว่าพอเราแต้มปุ๊บแล้วเราก็ต้องเกลี่ยมันเลยนะ เพราะถ้าไม่งั้นมันจะแบบ ผิด ไอลงแล้ว ไม่เป็นไรจ้า มันจะแบบ เกลี่ยง่าย เพราะว่าเหมือนเขาแบบว่าเป็นน้ำ แล้วก็เกลี่ยเข้าไป ต้องดูให้มันแบบเท่ากันนะคะทุกคน
โอเคค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็ปัดมัสคาร่านะคะทุกคน มัสคาร่าไอใช้ของ เนี่ยค่ะทุกคน ไอก็ไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นยังไง คือไอเห็นมันเหลือตัวสุดท้ายก็เลยหยิบมา เป็น everyday look ที่หาซื้อง่ายจริงๆนะคะ ทุกครั้งที่ไอปัดมัสคาร่าทุกคนมันเป็นเรื่องที่ <tsk> คือมันต้องเปื้อนขอบตาบนไอทุกรอบอะ พอเราปัดขนตาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ปัดคิ้วเลยค่ะ
ปัดที่คิ้วนะคะทุกคน มือเบาๆนะคะ
คิ้วไอไม่ได้กันมันก็จะแบบเหมือนใหญ่ๆไอก็ไม่เคยกันคิ้วเลยนะทุกคน แล้วก็ไอก็แต่งของไอไปแบบเนี้ย พอเสร็จแล้วนะคะ สิ่งสุดท้ายของเราแล้วก็คือทาปากนะคะ เราจะใช้ลิปติ้นนี่แหละค่ะ ทาลงไปเลย ไล่จากข้างในออกมาก่อนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ลุค everyday look นะคะ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยผม นี่นะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามมาไว้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย